เนื้อที่ถูกใจยังไม่สู้สันในที่ติดมัน ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้พาไปกินร้านนี้เลย ร้านบุญดีหมูกระทะสาขา 2 ที่ร้านนะคะจะเป็นหมูกระทะขายแบบเป็นชุด ไม่ว่าจะเป็นชุดรวม ชุดหมูสไลด์ หมูสามชั้น และก็ยังมีชุดเนื้อโคขุนด้วยนะทุกคน เนี่ย มีคนแนะนำมาบอกว่าร้านนี้เนื้อเขาดีมาก ดีแบบฉ่ำแบบสับ เราก็สั่งมาเต็มโต๊ะจุกๆ อย่างนี้เลย พอได้ลองชิมแล้วก็คืออร่อยจริงๆ ในส่วนของข้าวผัดของเขานะคะ ก็คืออร่อยไม่แพ้กันเลย เราก็กินไม่หยุด กินเพลินมาก น้ำจิ้มร้านนี้ก็แซ่บสุดๆ รสชาติจัดจ้านดีจริงๆ ถ้าใครไม่เชื่อต้องลองมากินดูแล้ว บอกได้เลยว่าอร่อยติดใจจนต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน ราคานะคะ ชุดรวม 250 บาท ก็จะมีหมูสไลด์ หมูสามชั้น ตับ ปลา หมึกกรอบ หมึกสด ปูอัด หรือถ้าใครไม่อยากกินชุดรวมนะคะ จะกินแต่หมูสามชั้นหรือหมูสไลด์ก็ได้ ส่วนเนื้อโคขุนจะราคา 350 บาท ถ้าเป็นถ้วยเล็กจะราคา 200 บาท ทุกคนบอกได้เลยว่าเอาเนื้อมาจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเฉพาะร้านของเขาก็คือมันแซ่บมาก อากาศดีๆ แบบนี้ต้องแวะมาชิมร้านบุญดีหมูกระทะแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่าบรรยากาศภายในร้านโล่งโปร่งนั่งสบายมาก มาค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ ปิดท้ายด้วยของหวานไอศกรีมแน่นๆ สองตู้ กินคาวก็ต้องกินหวานตาม เขามีให้เลือกหลากหลายรสชาติมาก พิกัดร้านจะอยู่ที่โอโซนวิลเลจ ถนนเทพารักษ์ ร้านนะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มเลย อย่าลืมกดติดตามให้ช่องขอนแก่นจัดเต็มด้วยนะ